มือใหม่พลาดเรื่องนี้เสียเงินแสนในสายพานหน้าเครื่องขาด ถ้าสายพานหน้าเครื่องขาดมันจะมีปัญหา โดยเฉพาะในส่วนของปั๊มน้ำมันจะไม่ทำงานท่านผู้ชม เมื่อปั๊มน้ำไม่ทำงาน ระบบน้ำไม่หมุนวน ส่งผลให้เครื่อง overheat เมื่อเครื่องยนต์ overheat คุณจะเสียเงินหลักแสน หรือหลายแสนบาท โดยเฉพาะรถเบนซ์ยศยุโรป ที่มี ค่าซ่อมค่าอะไหล่ เปลี่ยนเครื่องยนต์ short block เนี่ยว่ากัน สองถึงสาม แสน จะแก้ไขอย่างไร เราก็ต้องมาดูในส่วนของสายพานหน้าเครื่องว่ามันแตกเนี่ยตัวอย่างนะที่ผมทำให้ดูนี่ มันแตกหรือไม่ อย่างนี้เนี่ยถ้าเราบีบดูมันก็จะมีรอยแตกใช่ไหมนี่แหละครับ แบบนี้ก็คือแตก และต้องเปลี่ยน แล้วถามว่าเปลี่ยนสายพานแพงไหมถ้าเป็นรถเบนซ์ส่วนใหญ่สายพานหน้าเครื่องเนี่ยจะมีราคาประมาณ สามพันห้าร้อย บาท